สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพับตั้กจีกันนะครับ
ยอมรับว่าหลง
นี่คือตัวแบบของเรา
ยอมรับว่าผมคลั่งไคล้ที่พูดว่ารักคุณไป
นี่คือตัวแบบของเรา
ตั้งใจไม่ได้หลอกคุณ
วันนี้เราจะใช้เป็นกระดาษสีขาวกันนะครับ
หัวปากหัวปั๊มผมหลงอยู่ในคุณแล้วแต่คุณจะการุณ
ที่ผมใช้เป็นกระดาษสีขาวเพราะว่าผมไม่มีกระดาษสี
เลยนะ
โอเคนะครับ เริ่มแรก
ก็เพราะว่าชอบหลงไหลในตัวคุณถ้าได้รักกันคงเป็นบุญเธอสวยและมีเสน่ห์เกินจินตนาการ
ให้เรา ทำแบบนี้ พับแบบนี้
ก็เลยมาพำมาเพ้อในเพลง อยากให้รู้ว่าคือฉันเอง
ทีนี้นะครับ
ที่เขียนเพลงนี้ให้เธอก็เพราะว่าหลงรักเธอเต็มๆยอมรับว่าหลง
พับเสร็จแล้ว ให้กางออกมา พับอย่างนี้
ยอมรับว่าผมคลั่งไคล้ที่พูดว่ารักคุณไป
นะครับ
ตั้งใจไม่ได้หลอกคุณ
พับอย่างนี้ นี่ก็พับอีกฝั่งหนึ่ง
หัวปากหัวปั๊มผมหลงอยู่ในคุณแล้วแต่คุณจะการุณ
เหมือนกันเลย นี่ แล้วเราก็จะได้เป็นแบบนี้
เลยนะ ยอมรับ
ใช่ไหม อย่างต่อไปให้เราพับเข้าหากัน แล้วก็ให้เราพับอย่างนี้ แต่เราจะเหลือไว้หน่อยนึงนะ นี่ เห็นไหมมันไม่สุด เหลือไว้หน่อยนึง นะ เสร็จแล้วพับเข้าไป แล้วมันจะแข็งหน่อยนึงนะ เหลือหน่อยนึงทั้งสองฝั่งเลย แล้วมันก็จะได้เป็นแบบนี้งั้นเราจะมาพับอีกอันหนึ่งกัน นะครับ โอเคนะครับผมได้มาแล้วสองอันก็จะพับเหมือนกันเลยเป็นอย่างนี้ อย่างต่อไปให้เราเอามาทาบกันอย่างนี้ อย่างนี้นะ เสร็จแล้วเราจะเอาฝั่งนี้ มาใส่เข้ามาฝั่งนี้แบบนี้ อย่างต่อไปเอาอันนี้เข้ามา แล้วเราก็จะได้แบบนี้ อย่างต่อไปหันมาให้มันได้ฝั่งนี้ ต่อไปก็ทำเหมือนกันครับใส่เอามาแบบนี้ ส่วนรอบนี้ เราจะใช้ตรงนี้ให้เรา แงะออกมาหน่อยหนึ่งให้มันได้แบบนี้นะ ทีนี้เราก็พับเข้ามา ไม่ใช่นี่หว่า เอาตรงนี้นะตรงนี้ตรงนี้ นี่เสร็จแล้วเราก็ใส่เข้าไป นี่เราก็จะได้ตั้กจีนะครับ ตั้กจี นี่นะครับ เป็นไง นี่ นะครับตั้กจี โอเคนะครับงั้นก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า ไม่รู้จะพับอะไรเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ